เจ้าหญิงเถริกาทรงเป็นเจ้าหญิงในตระกูลกษัตริย์ตระกูลหนึ่งแห่งเมืองเวสาลี ไม่แน่ใจว่าเป็นพระญาติกับเจ้าหญิงชันตาแห่งเวสาลีจาก EP ที่ 1 หรือไม่ ซึ่งในคัมภีร์ไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดตรงนี้ไว้ พระนางอภิเษกสมรสกับเจ้าชายพระองค์หนึ่ง และมีชีวิตคู่ที่ราบรื่น จนกระทั่งเจ้าหญิงเถริกาได้มีโอกาสสดับธรรมจากพระภิกษุณี ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระนางปชาบดีโคตมี หรือพระประชาบดีโคตมีเถรี ผู้เป็นพระน้านางของพระพุทธเจ้า จึงบังเกิดพระศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า และทรงปรารถนาเป็นภิกษุณี พระองค์ทรงพยายามขออนุญาตพระสวามีออกผนวช แต่ก็ไม่เป็นผล เมื่อพระสวามีไม่ยินยอม จึงทำให้เจ้าหญิงเถริกาทรงปฏิบัติธรรมสลับกับการดำเนินพระชนชีพอย่างฆราวาสทั่วไป เช่น ขณะทรงงานก็เจริญวิปัสสนาไปด้วยเป็นต้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่เจ้าหญิงเถริกาทรงงานอยู่ในโรงครัว ภาชนะบนเตาที่กำลังต้มผักดองอยู่นั้น เกิดไหม้จนทำให้น้ำต้มผักแห้ง เจ้าหญิงเถริกาได้พิจารณาการเปลี่ยนแปลงของภาชนะนั้นเป็นอารมณ์ ส่งผลให้พระนางบรรลุธรรมขั้นอนาคามี เมื่อเป็นพระอนาคามีแล้วทำให้พระนางไม่ยินดีในกามคุณ แม้เครื่องประดับที่เคยฉลองพระองค์กลับไม่สวมใส่อีกต่อไป พระสวามีทรงเห็นพระชายาเปลี่ยนไป จึงตรัสถามด้วยความเป็นห่วง พระนางทรงตอบพระสวามีว่า เป็นเพราะผลจากการปฏิบัติธรรมทำให้มีอาการเช่นนี้ พระสวามีทรงเข้าพระทัยในความปรารถนาของพระชายาที่ต้องการออกบวช เจ้าหญิงเถรุจาได้ทูลขอพระสวามีออกบวชอีกครั้ง ครั้งนี้พระสวามีทรงยินยอม และบัญชาให้ข้าราชบริพารจัดขบวนส่งเจ้าหญิงเถริกา ไปยังสำนักภิกษุณี พระประชาบดีโคตมีเถรีทรงบวชให้เจ้าหญิงเถริกา แล้วทรงพาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในเวลาต่อมา พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าเจ้าหญิงเถริกาบรรลุธรรมขั้นอนาคามิผล ด้วยการพิจารณาความไม่เที่ยงแห่งภาชนะอาหารที่ไหม้ไฟบนเตาในครั้งนั้น อนาคามิผลคือผลที่ได้รับจากการละสังโยชน์ คือกามราคะ หมายถึงความใคร่ในกาม และปฏิฆะ หมายถึงความที่จิตหงุดหงิดด้วยอำนาจแห่งโทสะ หรือความโกรธ พระพุทธเจ้าตรัสต่อเจ้าหญิงเถริกาว่า เดี๋ยวก่อนพระเถรี เธอจงเอาท่อนผ้าจีวรนุ่งห่ม แล้วพักผ่อนให้สบายเถิด เพราะราคะของเธอสงบแล้ว เหมือนผักดองแห้งอยู่ในหม้อนั้น พอมาดูในอรรถกถาอัญญาตราเถรีคาถา ซึ่งเป็นอรรถกถาอธิบายเรื่องเจ้าหญิงเถริกา พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายถึงพุทธพจน์นี้ไว้ว่า ดังว่าเมื่อเอาผักดองเจือนน้ำขึ้นตั้งเคี่ยวบนเตาไฟ เมื่อน้ำนั้นมีอยู่ ผักดองก็จะเดือดพล่าน แต่เมื่อหมดน้ำย่อมสงบนิ่งแล้ว ก็ไม่ต่างจากกามและราคะในสันดานของเธอที่สงบนิ่งแล้ว พระอรรถกถาจารย์ขยายความเรื่องผักดองที่แห้งนั้น เปรียบเปรยกับสภาพของผักดองที่ถูกต้มจนเดือดพล่านว่า เสมือนคนที่มีกิเลสราคะอยู่ แต่พอน้ำแห้งไปจนเหลือแต่ผักดอง ผักดองจะอยู่นิ่งไม่ต่างจากคนที่ไร้ซึ่งกิเลสราคะนั่นเอง คงจะเห็นได้ว่าเจ้าหญิงเถริกาสำเร็จขั้นอนาคามี เพราะทรงเจริญวิปัสสนาด้วยการทอดพระเนตรภาชนะที่แห้งนั้นอย่างจดจ่อจนกลายเป็นภาพนิมิต ในเถรีคาถาไม่ได้มีข้อมูลอะไรถึงพระประวัติของเจ้าหญิงพระองค์นี้เลย แต่พระอรรถกถาจารย์ขยายความเรื่องของพระองค์จากพุทธพจน์ที่มีเพียง 2-3 บรรทัดเท่านั้น พระอรรถกถาจารย์พยายามอธิบายสาเหตุที่เจ้าหญิงเถริกา จากการที่พระพุทธเจ้าตรัสเปรียบเปรยผักดองกับกิเลสราคะ พระอรรถกถาจารย์จึงเชื่อมโยงเข้ากับเหตุปัจจัย ที่ทำให้เจ้าหญิงเถริกาตัดสินใจออกผนวช ว่าเป็นเพราะทรงพิจารณาภาชนะต้มผักดองที่ไหม้จนน้ำแห้ง ส่วนข้อมูลอื่นที่ปรากฏในอรรถกถา อัญญาตราเถรีคาถา ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าพระอรรถกถาจารย์ไปนำข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน จึงยังคงเป็นข้อสงสัยต่อไป ถึงแม้เจ้าหญิงเถริกายังมีกามราคะหลงเหลืออยู่ พระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมโปรดเจ้าหญิงเถริกา ให้สามารถละราคะบางส่วนที่หลงเหลืออยู่ให้สิ้นไป จนทำให้เจ้าหญิงเถริกาถูกขัดเกลาจนไม่เหลือมลทินใด ๆ และทรงบรรลุอรหันตผลในที่สุด ในอดีตชาติของเจ้าหญิงเถริกา มีกล่าวไว้ในอัญญาตราเถรีดาปดานว่า พระองค์ทรงตั้งจิตปรารถนาความเป็นอรหันตผลต่อเบื้องพระพักตร์แห่งพระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่า เจ้าหญิงเถริกา ซึ่งในขณะนั้นเสวยพระชาติเป็นหญิงชาวเมืองโสภวดี จะได้สำเร็จอรหันตผลในสมัยของพระสมณโคตมะพุทธเจ้า ซึ่งก็เป็นจริงตามพุทธพยากรณ์ เจ้าหญิงเถริกาได้ถึงซึ่งความเป็นอรหันตผลสมตามความปรารถนาของพระองค์แล้ว ในพระชาตินี้ เรื่องราวของเจ้าหญิงเถริกาแสดงให้เห็นว่า การปฏิบัติธรรมนั้น เราสามารถปฏิบัติที่ไหนก็สามารถสำเร็จได้ หากเรามีความตั้งใจและมีความภาคเพียร ซึ่งคิดว่าคงเป็นความตั้งใจของพระอรรถกถาจารย์ ที่จะเสนอว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ ถึงเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถปฏิบัติและบรรลุธรรมได้ หากลองยึดปฏิบัติตามอย่างเจ้าหญิงเถริกา อาจมีพระอนาคามีเพิ่มขึ้นอีกมากมายในสังคมปัจจุบันก็เป็นได้